ที่สะพานศรีมงคลวชิรานุสรณ์สะพานวังแขมซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมโยงระหว่างตำบลวังแขมข้ามไปตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรสร้างขึ้นเมื่อปี 2547 เปิดใช้งานจนถึงปัจจุบันรวม 19 ปีพบว่าขณะนี้ตอม่อสะพานทรุดตัวลงจนมองด้วยตาเปล่าเห็นอย่างชัดเจนอาจจะทำให้เกิดการถล่มพังได้เนื่องจากปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงไหลผ่านสะพานอย่างรุนแรงเนื่องมาจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่และมวลน้ำจากภาคเหนือไหลผ่านขณะนี้พบว่าได้ยินเสียงลั่นของสะพานอยู่ตลอดเวลามีรอยแตกร้าวบริเวณด้านบนสะพานและต่อหม้อด้านล่างอย่างชัดเจนเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทางหลวงชนบทกำแพงเพชรนำแท่นปูนมาวางปิดการจราจรถาวรเพื่อไม่ให้ประชาชนผ่านไปมาเพราะอาจจะมีอันตรายและสะพานทรุดตัวพังถล่มได้ก่อนหน้านี้ช่วงต้นปี 2566 ที่ผ่านมาต่อหม้อของสะพานเกิดการทรุดตัวลงแต่ไม่มากเจ้าหน้าที่จากแขวงทางหลวงชนบทได้นำป้ายและแท่นปูนบาริเออร์มาทำการติดตั้งเตือนห้ามรถใหญ่ที่มีน้ำหนักขับข้ามสะพานอย่างเด็ดขาดมีเพียงรถยนต์เล็กและรถจักรยานยนต์เท่านั้นที่ยังสามารถขับผ่านได้ซึ่งอยู่ในระหว่างรองงบประมาณในการซ่อมแซมปี 2567 จากกระทรวงคมนาคมเพื่อซ่อมแซมให้กลับมาเปิดใช้งานได้เหมือนเดิมขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อนจากการสัญจรไปมาทั้งสองฝั่งแม่น้ำปิงทั้งรถการเกษตรของชาวบ้านรถขนส่งที่มีน้ำหนักสูงไม่สามารถข้ามไปมาได้สะดวกต้องใช้เส้นทางอ้อมไปข้ามสะพานคลองขลุงและสะพานขานุไกลกว่า 20-30 กิโลเมตรขณะที่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนในพื้นที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงสอบปลายภาคเรียนก็จะลำบากในการสัญจรหน่อยณบริเวณสะพานศรีมงคลวชิรานุสรณ์สะพานวังแขมซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมโยงระหว่างตำบลวังแขมข้ามไปตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งมีการทรุดตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้ปกครองในพื้นที่ได้มารอรับลูกหลานที่กำลังเลิกเรียนและเดินทางกลับบ้านซึ่งยังเดินทางเท้าเปล่าข้ามสะพานผู้ปกครองหวั่นเกิดอันตรายต้องให้ลูกหลานรีบวิ่งข้ามในจุดบริเวณที่ทรุดตัวขณะที่นายชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจอีกครั้งและสั่งการให้ออกคำสั่งห้ามเดินข้ามไปมาอย่างเด็ดขาดเพราะอาจเกิดอันตรายและสะพานอาจจะพังถล่มได้ทุกเมื่อขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำปิงไหลเชี่ยวแรงและมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและหากฝนตกลงมาในพื้นที่ภาคเหนือระดับน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นอาจทำให้สะพานทรุดพังลงได้ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชร นางสาวนุชรินทร์ ภัทธีรบุญยะ วัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมอาหารประจำถิ่น แกงมัสมั่นกล้วยไข่ 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมศักยภาพของเครือข่ายวัฒนธรรม และเป็นการบูรณาการในการประชาสัมพันธ์ร่วมกันทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนในการสนับสนุนให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษา และกลุ่มที่มีความสนใจในการทำแกงมัสมั่นกล้วยไข่ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมเสวนาถึงเรื่องแกงมัสมั่นกล้วยไข่ และทำเวิร์กช็อปสาธิตการปรุง แกงมัสมั่นกล้วยไข่โดยอาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนศิลป์เป็นผู้คิดค้นเมนู แกงมัสมั่นกล้วยไข่ ที่สามารถนำกล้วยไข่มาแปรรูป ผสมผสานรวมกัน จนพัฒนามาเป็นแกงมัสมั่นกล้วยไข่ได้อย่างสมบูรณ์ และมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารพื้นถิ่น สมกับเป็นเมืองกล้วยไข่อย่างแท้จริงวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวถึงการจัดกิจกรรมครั้งนี้ของจังหวัดกำแพงเพชรที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรซึ่งเป็นภาคเอกชนที่ได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรร่วมกันจัดโครงการขึ้นเพื่อส่งเสริมอาหารประจำถิ่นแกงมัสมั่นกล้วยไข่1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นรวมถึงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้จักกับแกงมัสมั่นกล้วยไข่ตลอดจนสมุนไพรไทยที่นำมาประกอบอาหารข้าวหวานรวมถึงเป็นการส่งเสริมศักยภาพเครือข่ายของวัฒนธรรมบนพื้นฐานภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกด้วยนายอนุรักษ์เมฆหมอกรักษาการรองผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรได้กล่าวถึงแนวคิดในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ว่าด้วยคำว่ามัสมั่นกล้วยไข่เราจึงอยากให้เมนูนี้เข้าถึงทุกๆคนหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแต่อาจจะมีหลายๆคนที่แทบจะไม่เคยรู้จักเราจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้รู้จักและคุ้นเคยและถือเป็นโอกาสดีที่ได้อาจารย์รุ่งธรรมซึ่งเป็นผู้คิดค้นเมนูดังกล่าวมาให้ความรู้และร่วมสาธิตให้กับทุกๆคนได้เรียนรู้เพื่อที่จะนำไปต่อยอดทำเพื่อรับประทานในครอบครัวที่สำคัญทางโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรจะได้เรียนรู้วิธีการทำในขั้นตอนต่างๆให้เป็นหนึ่งในเมนูอาหารที่จะมีจำหน่ายให้รับประทานกันภายในโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรอีกด้วย
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมวันนี้นะครับ แน่นอนว่าด้วยคำว่ามัสมั่นกล้วยไข่ครับ เราอยากให้เมนูนี้นะครับ เข้าถึงนะครับคุณลูกค้าทุกๆคนนะฮะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินหรือแทบจะไม่เคยรู้จักในเมนูนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยวันนี้ที่เราจัดขึ้นมาเพื่อที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักและคุ้นเคย รวมถึงวันนี้ครับเราได้มีอาจารย์รุ่งธรรมผู้คิดค้นสูตรนะครับ มาสอนมาสาธิตนะครับ ให้กับ คุณลูกค้าทั่วไปที่กำลัง เดินช้อปปิ้งในศูนย์การค้ารวมถึงเยาวชนในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับได้เรียนรู้สูตรเพื่อที่จะนำตัวนี้ครับไปต่อยอด ทำทานกันที่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทานกันรวมถึงทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรของเราครับก็จะได้เรียนรู้ในสูตรของวันนี้ด้วยเพื่อที่จะนำไปต่อยอดเป็นหนึ่งในเมนูของศูนย์อาหารของเราเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคุณลูกค้าในจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับได้เข้ามาทานไม่รู้จะไปทานที่ไหนมาที่โรบินสันกำแพงเพชรของเราได้ทานแน่นอนครับ
Tipcable TV ขอเชิญรับชม การถ่ายทอดสดพิธีเปิดงานประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง ประจำปีพุทธศักราช 2566 รับชมขบวนรถแห่ผลผลิตกล้วยไข่ที่ตกแต่งอย่างสวยงามตระการตาจาก 11 อำเภอ 1 เทศบาล และพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ ในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 ณ บริเวณลานโพ สนับสนุนการถ่ายทอดสดโดย ประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชร บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทธรรมรัฐคอนกรีตจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดสามเพชร บริษัทอีซูซุเสนิยนต์นครสวรรค์จำกัดสาขากำแพงเพชร เฉาก๊วยชากังราว ตลาดศูนย์การค้าเมืองกำแพงเพชร ตลาดสดของคนกำแพง ขอเชิญรับชมถ่ายทอดสดผ่านระบบเคเบิลทีวีท้องถิ่น และระบบออนไลน์ ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Tipcable
จากการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในไร่ข้าวโพดหมู่ 4 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองกำแพงเพชร ได้ออกมาร้องทุกข์หลังข้าวโพดที่กำลังออกฝักแก่เต็มที่ พร้อมที่จะเก็บผลผลิตได้ แต่ต้องเสียหายเกือบจะยกแปลง เนื่องจากถูกฝูงลิงป่าจากเขาสนามเพรียง พากันลงมากัดกินข้าวโพด และทิ้งร่องรอยไว้เกลื่อนกลาด สร้างผลกระทบความเดือดร้อนให้กับเจ้าของไร่ข้าวโพดเป็นอย่างมากโดยจุดที่เกิดเหตุแห่งนี้เป็นพื้นที่เขตรอยต่อ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสนามเพรียงกับหนองไข่น้ำ บ้านหนองกองหมู่ 4 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองกำแพงเพชร ชาวบ้านที่ทำไร่ข้าวโพด ต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้ง ปัญหาต้นทุนการผลิตที่เป็นภาระมามากพอแล้ว วันนี้ต้องมาเผชิญกับปัญหาฝูงลิงป่าที่มีเป็นจำนวนมาก เข้ามาทำลายผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านอีก ชาวบ้านจึงอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือขับไล่ลิงออกไปอย่างเร่งด่วน นายทองดีงามเสริฐชาวบ้านหนองกองหมู่ 4 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองกำแพงเพชร เกษตรกรผู้ได้รับความเสียหาย นำเจ้าหน้าที่เดินสำรวจไร่ข้าวโพดที่เสียหายจากฝูงลิงป่าที่ลงมาจากเขาสนามเพรียง เบื้องต้นทราบว่าเสียหายไปเกือบ10 ไร่ แต่ละแปลงจะเห็นได้ว่าฝูงลิงดังกล่าว จะลงมาหักข้าวโพดที่กำลังออกฝักใกล้จะเก็บเกี่ยวได้ไปกิน และทิ้งร่องรอยไว้ไปทั่ว ทั้งในแปลงข้าวโพด ชายป่าลำธาร สร้างความเสียหายอย่างหนัก นอกจากนั้นยังมีหมูป่าที่เข้ามากัดกินข้าวโพดในไร่อีกด้วย
ครับตอนนี้นะครับก็คือมันมีฝูงลิงนะครับ ฝูงขนาดใหญ่ประมาณสัก200ตัวได้นะครับ ลงมากินข้าวโพด มันกินใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งหมดประมาณสักครึ่งไร่นะครับ
ที่มีกี่ไร่ทั้งหมด
มีอยู่10ไร่นะครับ ที่ตรงเนี้ย
อืม
นะครับ
ตอนนี้โดนไปเท่าไหร่ละ
โดนไปน่าไม่ต่ำกว่า4ไร่นะครับ แต่ถ้ามันกินเหมือนเมื่อวานอีกสัก 3-4 วันก็คงจะหมดแล้วครับ
ข้าวโพดเราอยู่ในระยะไหนครับ
ระยะกำลัง เริ่มจะ เม็ดแก่ไม่แก่นะครับกำลัง ถ้าลักษณะก็ทำขนมก็กำลังจะพอดีทำขนม
คือน่าจะเก็บออกไปขายได้ละ
ถ้าจะเก็บออกไปขายมันต้องใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนนึง
ใช่ครับ ประมาณเดือนหนึ่ง
แล้วอย่างนี้ความเสียหายของเราตีประมาณได้ไหมเท่าไหร่
เคย
ก็ ถ้ามันเป็นลักษณะเหมือนที่ผ่านมา 3-4 วันเนี่ยมันก็คงจะเสียหายทั้งหมดนะครับ
ประมาณได้ไหม
ก็ ตรงนี้10ไร่ ผมประเมินไว้มันน่าจะ เฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละประมาณตันหนึ่ง
อืม
ตันหนึ่งตอนนี้ก็ราคาประมาณ 7,000 นะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณตันละ
อืม
7,000
เห็นตัวลิงมั้งปะ
เมื่อวานเห็นครับ แต่ผมถ่ายไม่ทันพอดีมันวิ่งเข้าไปในป่า บางตัวก็ถือฝักข้าวโพดวิ่ง บางตัวก็หนีบจักระแลมั่ง โอ้ สุดยอดนะครับ ก็เลยบอกเราจะทำยังไงมาป้องกันพอดีทางหัวหน้าหน่วยก็ เดี๋ยวเรา จะหาวิธีป้องกันว่าจะทำไง
อืม
พอรอบนี้คงดูแล้วคงไม่น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไว้เป็น
พี่คิดว่ามีพี่เจ้าเดียวที่โดน
ก็มีหลายเจ้าครับ แต่เจ้าอื่นเขาก็อาจจะยังไม่เยอะ
อืม
เหมือนของเขาจะไกลไปหน่อย มันก็ไปมันไกลมันก็ แต่ของเรามันอยู่ใกล้แล้วโซนเนี้ยมันจะเก็บเกี่ยวกันเกือบหมดแล้ว
อืม
มันจะเหลืออยู่แปลงเดียวมันก็เลยลุมเต็มที่เลย
ที่ผ่านมาเคยมีแบบนี้ไหม
ก็มีบ้างครับ แต่มันน้อยก็มีเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ได้สนใจ
แต่วันนี้โดนเยอะเลย
ครับ ก็คิดว่าน่าจะเกือบทั้งหมดแล้วครับ10ไร่นะน่าจะเกือบทั้งหมด
ขณะที่นางประสานสินโมกมันรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาบ่อคำกล่าวว่าหลังจากทราบถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรในพื้นที่ตนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่รวมกันสำรวจความเสียหายพร้อมเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสนามเพรียงและเจ้าหน้าที่จากฐานปฏิบัติการป้องกันรักษาป่าที่1หนองร่มเพื่อสำรวจความเสียหายและหาแนวทางป้องกันเบื้องต้นทางอบต.ได้ประสานสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อหารือแนวทางในการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเสียหาย
ค่ะในนามของส่วนอบต.นาบ่อคำกองสวัสดิการนะคะก็มากับทางเจ้าหน้าที่นะคะข้าราชการที่ดูแลเกี่ยวกับงานกลุ่มการเกษตรนะคะซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยเราได้ลงสำรวจพื้นที่ความเสียหายเนี่ยเป็นวงกว้างนะคะไม่สามารถที่จะเก็บพืชผลทางด้านการเกษตรที่จะสามารถนำไปแปรรูปเป็นเงินได้ตอนนี้นะคะทาง เราเนี่ยก็จะเก็บภาพแล้วก็ไปรายงานนะคะเพื่อที่จะไปดูในเรื่องของระเบียบในการเบิกจ่ายที่จะสามารถนำเงินมาช่วยเยียวยาหรือว่าช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะเบื้องต้นก็ได้นำเรียนเรื่องรายละเอียดนะคะกับเกษตรกรตำบลไปเรียบร้อยแล้วท่านเกษตรตำบลจะมาลงพื้นที่อีกครั้งนะคะเพื่อที่จะรายงานให้กับ ทางเกษตรนะคะ ของจังหวัดเพิ่มเติมว่าจะมี ส่วนไหนที่จะมาช่วยเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายค่ะ
ขณะที่เกษตรกรที่มาเฝ้าไร่ข้าวโพดบอกว่าเวลาฝูงลิงดังกล่าวมาจะทำลายข้าวโพดหมดไปทั้งแปลงพอเราขับไล่ฝูงลิงก็จะหนีไปแต่ไม่นานก็กลับมาอีกเช่นเดิมตอนนี้บอกเลยว่าหมดหนทางที่จะทำต่อแล้วเพราะต้นทุนการทำไร่ข้าวโพดสูงมากในขณะนี้ ที่ห้องโสตทัศนศึกษาอาคารเรียน 4 โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคมคณะเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมเจ้าหน้าที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 8 จังหวัดนครสวรรค์มาออกหน่วยรับบริจาคโลหิตโดยมีนายสนองบุษบงนายอำเภอพรานกระต่ายพร้อมด้วยนางธนพรพลอาจรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอพรานกระต่ายหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอพรานกระต่ายมาร่วมบริจาคโลหิตนอกจากนั้นทางคณะเหล่ากาชาดยังได้ประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคดวงตาและร่างกายอีกด้วยโดยการออกรับบริจาคโลหิตของคณะเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรจะหมุนเวียนไปตามหน่วยงานราชการและตามห้างร้านบริษัทในรอบ 3 เดือนต่อครั้งแต่ละเดือนจะออกหน่วยประมาณ 5-8 แห่งแล้วแต่โอกาสซึ่งโลหิตที่ได้ทั้งหมดส่งให้กับโรงพยาบาลกำแพงเพชรนำไปใช้กับผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดและใช้โลหิตซึ่งทางโรงพยาบาลต้องใช้โลหิตจำนวนมากจึงทำให้โลหิตขาดแคลนจากคลังเลือดสำหรับการบริจาคโลหิตถือเป็นการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์โดยผู้บริจาคโลหิตจะได้บุญมากเนื่องจากเป็นการทำบุญด้วยเลือดในร่างกายซึ่งมีน้อยคนจะสามารถทำได้อีกอย่างโลหิตที่บริจาคไปไม่ได้เจาะจงให้กับผู้ใดถือว่าทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ที่ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียกำแพงเพชรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเห้งเจียได้มอบข้าวสารอาหารแห้งกับโรงเรียนต่างๆและหน่วยงานทหารปีนี้มีโรงเรียนที่ได้ข้าวสารอาหารแห้งแต่ละโรงเรียนซึ่งมีนักเรียนเป็นชาวไทยภูเขาแต่งกายชุดประจำเผ่ามาแสดงการเต้นเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำเผ่าให้ชมอีกด้วยซึ่งลูกศิษย์เจ้าพ่อเฮงเจียทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างชื่นชมการแสดงของเด็กๆพากันใช้มือถือถ่ายรูปและวิดีโอกันเนื่องจากไม่เคยเห็นส่วนเด็กๆนักเรียนต่างตื่นตาตื่นใจกับศาลเจ้าที่ใหญ่โตหลังจากแสดงจบเจ้าพ่อเฮงเจียได้มอบรางวัลเป็นเงินสดพร้อมข้าวสารอาหารแห้งให้กับนักเรียนเป็นการส่วนตัวคนละ1ชุดส่วนทางโรงเรียนมอบเป็นส่วนกลางให้เป็นอาหารกลางวันเด็กๆอีกต่างหากและยังมอบสิ่งของให้กับทหารอีกด้วย
บริษัท Tipcable TV จำกัด ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง พร้อมดิจิตอลทีวี เร็ว แรง ชัด ประหยัดเงิน ติดตั้งโดยทีมช่างชำนาญการ ให้บริการฟรีตลอดอายุสมาชิก ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง ไม่พลาดทุกการออนไลน์ สมัครวันนี้โทร 055 713806 055 716 779
It's my life.
Audio Jungle.